ค่อนข้างจะกังวลก็คือตอนนี้เรามีคน ที่เราติดตามโดยใช้แอปพลิเคชันนะฮะ โควิด Alert ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ย นะครับ ซึ่ง แอปพลิเคชันอันนี้ก็ทำขึ้นโดยกลุ่ม แพทย์ของ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ทำเพื่อใช้ในการติดตามควบคุมตรวจสอบ ผู้ที่เข้ามาในพื้นที่ แล้วก็วิเคราะห์แบ่งเป็นกลุ่ม ฉะนั้นเมื่อมีผู้เดินทางมาจากต่างท้องที่เนี่ย ตอนนี้ถือว่าต้องเฝ้าระวังทั้งหมดเนี่ย ต้องมีการกักตัวทั้งหมด นะฮะ เข้ามาในสุรินทร์เนี่ย เมื่อเข้ามาปั๊บเนี่ย เราก็จะให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรืออสม เป็นทีมอาสาโควิด ระดับหมู่บ้านตำบลไปประกบ แล้วก็กรอกข้อมูลนะฮะ ในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นในระบบแอปแอปพลิเคชันโควิด Alert ของสุรินทร์เนี่ย นะครับ แล้วระบบก็จะประมวลผล แล้วก็จะมีการสัมภาษณ์ แล้วก็ประเมิน ว่าใครอยู่ในภาวะเสี่ยงสูง เสี่ยงปานกลาง แล้วก็เสี่ยงต่ำ นะฮะ ตามหลักเกณฑ์ที่หมอเป็นคนกำหนด นะครับ ดังนั้น แต่ละวันเขาก็จะ ทำรายงานให้ผมได้เห็นความเคลื่อนไหวว่า มันสามารถ แอปพลิเคชันนี้สามารถตรวจความเคลื่อนไหวได้ถึงระดับบุคคล มันก็จะสะดวกในการทำงานของผู้บริหาร ไม่ว่าทางผมเองหรือทางนายแพทย์สสจ สาธารณสุขจังหวัด หรือผู้อำนวยการโรงพยาบาล หรือกระทั่งในอำเภอ ก็จะรู้ว่าตำบลไหนก็ยัง ยังย่อหย่อนอยู่ โดยเขาก็จะดูจากจำนวนการลงไปตรวจติดตาม ผู้ที่กักตัว อยู่ที่ ตามบ้าน นะครับ มีการวัดไข้นะครับ แล้วก็มีการ ควบคุม ซึ่งระบบนี้ก็ถือว่าได้ตอนนี้ อยู่ในระหว่างการ ติดตั้งและเตรียมการประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันเป็นช่วงของการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบนะ คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะได้ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการติดตามลงลึกถึงรายบุคคล มีกระทั่งแผนที่ปักหมุดบ้านของที่ที่สถานที่ที่ทำการกักตัวผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าเป็นการนำเทคโนโลยีมามาใช้ แต่นี้ ตอนนี้เรามีคนที่เดินทางมาจากต่างท้องที่นะฮะ ผมให้ตัวเลขกลมๆไว้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดอยู่ในนี้ฮะ ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ก็น่าจะรวมพวกเดินทางมาต่างจากต่างประเทศด้วย แต่ตอนนี้ตัวเลขตอนนี้มันยังไม่นิ่ง เพราะว่าก่อนที่จะใช้แอปพลิเคชัน โควิด สิบเก้า Alert ของสุรินทร์เนี่ย เขาไปใช้ของ Google ของระบบ Google ก่อน พอมาเปลี่ยนอันนี้ปุ๊บมันจะเกิดการมันมีความซ้ำซ้อนของข้อมูล ซึ่งอยู่ระหว่างการ การตรวจสอบก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขบางทีไม่มันจะไม่นิ่งนะฮะเพราะมันซ้ำซ้อนกันอยู่พยายาม ให้ตัดก็คิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะได้ผลนะครับ เอาเป็นว่าคนเข้ามาประมาณ หมื่นห้าพัน เนี่ยนะฮะคือรวมทั้งจังหวัดต่างๆในประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ รวมต่างประเทศด้วย ซึ่งเราห่วงตรงนี้ นะ ห่วงตรงนี้ ว่า ถ้าเราไม่มีการดำเนินการใดๆ สิ่งที่เรากลัวก็คือกลัวจะมีการติดกันเอง ภายในพื้นที่ อันนี้การระบาดจะเป็นไปในวงกว้าง นะ แต่ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการติดกันเองในพื้นที่นะฮะ งั้นมาถึงตอนนี้เราก็มีทางเลือกอยู่สองทาง ซึ่งในภาวะวิกฤตอย่างเงี้ยทางเลือกเราจะมีไม่เยอะฮะ ทางเลือกทางทางแรกผมคิดว่าทุกคนก็คงไม่เลือกก็คือถ้าเราปล่อยตามยถากรรมเนี่ย ท่านก็คงนึกว่ามันมันจะเป็นยังไงนะฮะ ในโมเดลอู่ฮั่นโมเดลของอิตาลี มันก็จะเกิด นะแล้วมันจะเกิดไวด้วย ท่านจะเห็นได้ว่าท่านท่านดูกราฟนะฮะ ประเทศที่มันมีอัตราที่เอาไม่อยู่เนี่ยกราฟมันจะตั้งฉากขึ้นเลย นะ แต่ความพยายามของเราทางเลือกที่สองคือทำไงจะให้กราฟมันไม่ชันนะ เพราะถึงตอนนี้แน่นอนนะมันก็ต้องมีคนติดบ้าง นะเราก็ต้องยอมรับแต่ทำไงให้ติดอยู่ในภาวะที่ แพทย์พยาบาลของสุรินทร์เนี่ย จะรับมือได้ ถ้าจะบอกว่าไม่ให้ติดเลยผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะแต่ก็จะกลายเป็นการพูดเกินความเป็นจริงไปหน่อย นะผมก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรแล้วก็เหมือนกับเป็นการบิดเบือน นะฮะก็อยากจะให้พี่น้องได้ได้ตระหนักกัน เราจะพยายามให้กราฟมันสูงขึ้นแบบนี้จะให้พยายามให้มัน เคิร์ฟมัน มัน ไม่ชันมาก ยิ่งเป็นแนวนอนยิ่งดี นะ ฉะนั้น เมื่อทางเลือกมันน้อยเราก็เลือกวิธีว่าถ้าอย่างนั้นเรามีเวลาเหลือเท่าไหร่ ที่จะทำให้มันเป็นแนวนอน เราก็ผมก็ถามหมอหมอก็ให้เวลาสิบสี่วันนะ สิบสี่วันผมก็ให้เผื่อว่าเอางี้แล้วกันผมให้ถึงสิบห้าเมษายน นะครับ ฉะนั้นสิบตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงสิบห้าเมษายนเนี่ยทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ต้อง ช่วยกันนะ ช่วยให้สุรินทร์เดินไปในทิศทางที่ เราอยากจะเห็น ในภาวะอย่างนี้นะ ถึงไม่ใช่สงคราม แต่ผมว่ามันมันเหมือนกับสงคราม สงครามเนี่ยเรายังรู้เป้าหมาย รู้ตัวบุคคล แต่เนี่ยเราเราไม่เราไม่เห็นตัว บางทีศัตรูตัวเนี้ยมากับคนที่เรารักอีก นะ ผมเองก็เลยบอกว่าช่วงนี้ เรามีเวลา แต่เวลาเรามีน้อย ฉะนั้น จะมาบอกว่าเรื่องโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องเฉพาะของผู้ว่าของหมอต้องจัดการให้ได้ ผมยืนยันว่าไม่ใช่ ภาวะสงครามจะมามัวแยกพลเรือนแยกทหารไม่ได้ บางประเทศเนี่ยมีภาวะสงครามเนี่ยทุกคนต้องเป็นทหาร ไม่ว่าเพศใดก็ตาม วัยใดก็ตาม นะ ฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เราต้องแบ่งหน้าที่กันทำ พี่น้องประชาชนก็ควรจะทำใน ในบทบาทในหน้าที่ตัวเองก็คือเรื่องการดูแลคนในครอบครัวคนใกล้ชิดแล้วก็ตัวเอง นะ นั้นมาตรการที่เราวางไว้มันก็จะมีกรอบสามเรื่อง ที่จะทำในช่วงเวลาทองที่เหลือเนี่ย สิบสี่วันเนี่ยจริงๆต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ นะ มันจะมีเรื่องของการ การป้องกันนะฮะ คืออย่างแรก นะครับ อย่างที่สองก็คือ คือเรื่องของ ของการ ดีเทค คือการค้นหาผู้ป่วย เรื่องมาตรการประเด็นสุดท้ายกลยุทธ์สุดท้ายก็คือ เรื่องการ response การดูแลผู้ป่วย นี่มันก็จะแบ่งกัน เรื่องป้องกันเนี่ย ผมบอกหมอว่า ผมตามไปช่วยหมอในห้อง ไอ ซี ยู ไม่ได้นะ ในจุดที่มีคนป่วยอยู่ไม่ได้ แต่อะไรก็ตามที่ผม ผม ผมช่วยหมอได้ อย่างเช่นมาตรการแรกเรื่องป้องกัน อันนี้ ผมต้องช่วยเต็มที่ ทุกภาคส่วนต้องช่วยกัน พี่น้องประชาชนต้องช่วยคุณหมอ นะครับ มาตรการที่สองเรื่องการค้นหาผู้ป่วย อันนี้มันก้ำกึ่งระหว่างหมอกับเรา ก็ต้องแบ่งกัน นะ เช่นมาเจอ หมอก็ตั้งทีมสอบสวนควบคุมโรค แล้วตอนนี้ไม่ใช่มีแค่หมอนะที่สอบสวน มีตำรวจมาช่วยด้วย เพราะตำรวจก็มีประสบการณ์เรื่องการสืบสวน นะ โดยเฉพาะหาตัวเนี่ย สมมุติมาลงรถปุ๊บนั่งตุ๊กๆเข้าบ้านเนี่ย วันนี้หาตุ๊กๆไม่เจอเนี่ย ทางสาธารณสุขไปหาไม่เจอ สายสืบหาเจอฮะ อันนี้ก็มาช่วยกัน นี่คือเรื่องจริงที่ที่สุรินทร์เอามาใช้ ตอนนี้ท่านผู้การตำรวจ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรก็แจ้งไปทุกอำเภอ นะฮะ โดยเฉพาะสภ.ต่างๆที่ อยู่ในพื้นที่ว่า ให้สายสืบเนี่ยมาช่วยในการเรื่องสืบสวน ควบคุมโรคด้วย โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ต้องหาตัวเพื่อเพื่อเข้าสู่กระบวนการควบคุมโรคนะ ส่วนในประเด็นสุดท้าย response เนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของหมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ผู้ว่าคงไม่มีขีดความสามารถในการที่จะไปทำได้ เพียงแต่ประสานได้ อันนี้เราจะช่วย ในเบื้องต้นเราก็แบ่งหน้าที่กันอย่างนี้ระหว่าง ฝ่ายบุคลากรทางด้านสาธารณสุข กับฝ่ายบ้านเมือง นะฮะ ทีนี้มาตรการแรกที่ป้องกัน วันนี้เรา ผมต้องขออภัยพี่น้องสุรินทร์นะฮะ ต้องทำความเข้าใจว่าภาวะไม่ปกติ เราจะใช้วิธีดำเนินชีวิตแบบปกติมันก็คงไม่ได้ มันคงไม่สะดวกไปทุกเรื่อง แต่เราก็พยายามจะให้กระทบให้น้อยที่สุดนะ ดังนั้นมาตรการแรกก็คือเรื่องการเราจะยกระดับการปิดสถานที่ต่างๆ ใน สิบสี่ วันเนี่ย พวก อะไรที่เรายังคือเรามองว่าบริบทเรายังไม่เหมือนกรุงเทพนะฮะ เช่นคนไปใช้บริการยังไม่ไม่มาก ที่ผ่านมาเราก็ยังไม่ปิด นะแต่วันนี้เราต้องปิด ยกตัวอย่างอย่างร้านตัดผมร้านเสริมสวย อย่างเมืองใหญ่ๆเขาปิดเพราะว่าคนไปรอ เราเข้าคณะกรรมการควบคุมโรคแล้ว ทางคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าบริบทบ้านเรายังไม่ใช่ บางคนหาเช้ากินค่ำช่างตัดผม นะ เขากว่าจะได้แต่ละหัว ถ้าไปปิดเขาคิดดีๆ แต่เราก็ยืดระยะเวลามาได้สักพัก แต่วันนี้นะ ต้องปิดนะ คือ การทำเรื่องนี้มันต้องทำเพราะเป็นเรื่องใหญ่ครับ มันต้องทำหลายๆมิติไปด้วยกัน นะอะไรที่บกพร่องอะไรที่ตกหล่นอยู่ เราพยายามไล่เก็บให้หมด ก็ก็ฝากนะ ถ้าใครมีข้อเสนอดีๆนะครับ มีมาตรการดีๆ ก็ก็ ขอเชิญได้นะฮะ ให้เสนอความคิดเห็นมานะครับ อันที่สองคือเราจะยกระดับการใช้ไม้แข็งคือใช้กฎหมายโดยเฉพาะผู้พวกฝ่าฝืนพรก อย่างล่าสุดก็มีตัวอย่างมาแล้ว ที่อำเภอรัตนะ เจ้าที่เอาเอกสารไปเตือนนะแจกให้บอกให้กักตัวคุณมาจากต่างท้องที่ ฉีกทำลายต่อหน้าเจ้าที่ บอกให้นายอำเภอกับตำรวจไปเอาตัวมานะแล้วปรากฏว่าก็ทาง นะฮะผู้เกี่ยวข้องก็บอกว่าให้ไปกักตัวก่อนแล้วค่อยดำเนินคดี ก็เอากลับไปบ้าน ก็ทำข้อตกลงให้อยู่บ้านเนี่ย ก็ไม่ฟังอีก ผมก็เลยใช้ไม้แข็งให้เอามาไว้ที่ กักตัวที่ทางจังหวัด จัดไว้ ก็ที่ศาลากลางหลังใหม่เนี่ยฮะ ก็ พอพ้นระยะ สิบสี่ วันถ้าไม่ป่วยนะฮะ รายเนี้ยผมก็ต้องส่ง ไปให้พนักงานอัยการดำเนินคดี ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับ แล้วก็ผมก็พูดคุยผู้เกี่ยวข้องในกระบวนการ นะ ว่า ในสภาพ สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย เราต้องใช้ความเด็ดขาด ก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะว่ามันจำเป็น เพราะว่าในขณะที่คนส่วนใหญ่เนี่ย ระมัดระวังดูแลตัวเอง แต่จะมีคนส่วนน้อยเนี่ยที่มันมาทำให้สิ่งที่เราทำไว้ทั้งหมดมันพัง ซึ่งตรงนี้เราจะยอมไม่ได้นะครับ มาตรการต่อมาก็คือ เนื่องจากพรกเนี่ยไม่มีเรื่องเคอร์ฟิวฮะ นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเราสามารถจำกัดระยะเวลาให้คนออกนอกบ้าน ได้ คือทำไงให้คน ออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านได้น้อยที่สุดเนี่ย ผมว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เสริมมาตรการให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อ แต่เนื่องจากมันไม่มีอำนาจ นะที่ชัดเจน ตอนนี้ผมก็ขอความร่วมมือให้ทุกตำบลหมู่บ้านนะครับ ไปประชาคมกัน โดยในการประชาคมนั้นเราก็ยืนยันว่าให้อำเภอไป ไปจัดให้มัน เป็นไปตาม มาตรการควบคุมโรค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะห่าง เรื่องการสวมแมสนะครับ เรื่องการจำกัดจำกัดจำนวนคน แล้วก็จำกัดระยะเวลาในการที่จะมาหารือกัน ออกเป็นข้อ ตกลงในประชาคมหมู่บ้านใน สองสาม เรื่อง เรื่องแรกก็คือร้านค้าหมู่บ้าน ต้องปิดฮะ เปิดปิดให้เป็นเวลา นะครับ ผมก็ให้ไปกว้างๆฮะ ว่า ถ้าจะตามความรู้สึกผมก็คือตะวันตกดินก็ให้ปิด แต่ก็แล้วแต่พี่น้องไปตกลงกันเอา ตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ เรื่องระยะเวลาการห้ามออกนอกเคหสถาน ก็ให้หมู่บ้านไปตกลงกันเอา แล้วก็ที่สำคัญเพื่อเป็นการบังคับให้เป็นไปตามมาตรการนี้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปแทรกมาตรการเพิ่มขึ้นคือว่า ขออนุญาตงด ดื่มสุราสัก ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนได้ไหม ช่วยกันนะ เพราะว่าผมมองว่าเหล้าเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนใช้ชีวิตเสี่ยงๆ เมาแล้วก็ชนแก้วกันบ้าง กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันบ้าง มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ขอลงไป แล้วก็มาตรการอีกอันหนึ่ง ก็คือ ขอให้พี่น้องสุรินทร์เนี่ยได้ติดต่อญาติที่ยังไม่เดินทางเข้ามาในสุรินทร์ว่าให้งดเดินทาง เพราะของเรามีเคสตัวอย่างแล้วสองเคส มากับรถโดยสารบริษัทเดียวกันเลย จากพัทยาสุรินทร์ นะ อยากให้ได้เตือนกันให้งด เพราะแน่ใจได้ยังไงว่ารถโดยสารที่ท่านนั่งมาจะไม่มีคนติดเชื้อ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ที่ท่านที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย แต่ตอนนี้ผมก็ยืนยันว่าหลายพื้นที่มันก็เสี่ยงหมดนะครับ แล้วก็มาตรการที่ที่ขอความร่วมมือไปก็คือว่าให้ทุกหมู่บ้านตำบลเนี่ยจัดเวรยามหมู่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมก็เรียนลงไปว่าเรื่องนี้ ไม่ต้องมาต่อรองผมนะฮะ เพราะผมไม่ได้สั่งให้มามาอยู่ที่จวน แต่อยู่ที่ตำบลหมู่บ้านท่านดูแลคนของท่าน ท่านจะรู้ได้ไงว่าจะไม่มีคนติดเชื้อเข้าไปในหมู่บ้านท่าน แล้วด่านหมู่บ้านตำบลต้องมีการคัดกรอง นะตอนนี้ หลายหน่วยงาน ก็อย่างอบจสนับสนุน อุปกรณ์เทอร์โมสแกนวัดอุณหภูมิ ซึ่งอันนี้เราก็ไปแจกให้กับเจ้าที่ตำรวจตามด่านหลักระหว่างรอจะเข็บ แต่สำหรับหมู่บ้านตำบลต่างๆนั้น ผมได้แจ้งให้ท้องถิ่นทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลของท้องถิ่นได้สนับสนุนเครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้นะครับ ตอนนี้